สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นอะไรคะ
จะมาเล่น
ข้าวสีรุ้งใช่ไหมคะ นี่ นะคะวันนี้แม่ปุ๋ยเอาข้าวสารนะคะไปย้อมสีนะคะให้หนูยิ้มหนูแย้มเขาเล่น เขาอยากเล่นมากเลยนะคะ
มืออยู่ไหน
เอ๊ะอยู่ไหนคะ
มือหาย
มือหายไปไหน
หาใครถามบ้าง
ไม่ได้ค่ะใช้มือก่อนเนาะ เอ๊ะมือหายไปไหนคะ หนูยิ้มมองมือหนูแย้มหน่อยหามือหนูแย้มอยู่ไหนนะ เจอหรือเปล่า ผสมสีผสมอาหารนะคะคือข้าวสาร ทั่วไปเลยนะคะผสมสีผสมอาหารเดี๋ยวตากให้แห้งนะคะก็จะเป็นข้าวเรนโบว์ข้าวสายรุ้งนะคะแสนสนุกหนูยิ้มหนูแย้มเขาชอบมากเลยนะคะแม่ปุ๋ยทำให้เขาเล่นบ่อยมากๆเลยกิจกรรมนี้
มือหายมือไหน
ให้เขาได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะคะ
นี่
นี่การสัมผัสเลย
มันปิดไหม
ของชิ้นเล็กๆ
คุณแม่มือหนูยังหายไปไหน
หายไปไหนคะแม่แย้มคิดว่าเดี๋ยวแย้มหายไปไหน
มืออีกข้างหนึ่งนะมือของอะไร
นี่ไงมือหนูแย้มนี่ดู นี่นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยให้ดูใกล้ๆเนาะหนูยิ้มหนูแย้มเล่นไปก่อนนะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยนี่เป็นข้าวนะคะ
นี่
หนูแย้มคะเล่นเลยค่ะหนูแย้มเล่นเลย นี่เห็นไหมคะ เป็นข้าวนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะเล่นเพลินๆนะคะ
ตอนนี้ผัดผมกันแล้ว
ค่ะ
คนให้เทกับข้าว
รถตักดิน เลย อันนี้รถโบสถ์ อันนี้รถโบสถ์นะคะนี่ เย้ เทอะไรคะ เทข้าวลงไปแล้ว
เขาไม่เอาซ้อน
ค่ะ เดี๋ยว อยากช้อนเดี๋ยวคุณแม่เก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวให้มาเล่นอันอื่นเนาะ โอเค เดี๋ยวแม่ให้ค่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ อย่าเล่น
เอาช้อนตักอะไร
ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ อันนี้นะคะ
ว้า
เดี๋ยวนี่ให้หนูยิ้มหนูแย้มเขากรอกนะคะ
ว อย่าเอาช้อน
นี่ ตักแล้วก็กรอกนะ โอ้โห อันนี้นะคะ ถ้าหนูยิ้มหนูแย้มเขาเล่นเสร็จแล้ว เราก็สามารถเก็บใส่ถุงซิปล็อก ให้เล่นอีกได้ในครั้งต่อไปนะคะ
นี่เอ็นจี
เทลงไปเลยค่ะ
เยอะ
ลงไปเลยค่ะ ว้าว เรายิ้มคะ เย้
อันใหญ่ อะไรยังแท้ เล็บ
เทเลย เดี๋ยวกรอกใหม่เนาะ น่า
อายกอีก อันนั้นใหญ่ อันใหญ่ใหญ่อยู่ได้
ค่ะสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หนูยิ้มหนูแย้มค่ะ บ๊ายบายพี่ๆค่ะ
บ๊ายบาย